ก็สวัสดีอีกครั้งครับ นะฮะอันนี้ท่านดูเนี่ยนี่คือพิมพ์พระประธาน นะฮะ พิมพ์พระประธาน นะครับ วัดอะไรนั้นเดี๋ยวต้องดูเนี่ยสองหูหนาเลยปุ๊บสองบ่านะฮะเส้นทิพย์ เก่านะฮะสวยทะลุซุ้ม องค์นี้ก็ไม่มีฮะในท้องตลาดนะครับยืนยัน นะท่านมีก็เก็บไว้ ใกล้เคียงก็เก็บไว้ก่อน นะฮะแต่พูดถึงพระแท้หรือไม่แท้เนี่ย ถูกพิธีสร้างวันนี้ พรุ่งนี้ก็แท้นะครับ ถ้าไม่ถูกพิธีสร้างเมื่อพันปีก่อนก็ไม่แท้นะครับเพราะว่าไม่มีพุทธคุณ อันนี้เลยจำเป็นต้องเรียนให้ ทุกๆท่านได้ทราบนะครับ นะ ถ้าไปเซาะพิมพ์หน่อยนึงก็คือปลอมเลยครับไม่มีพุทธคุณ นะครับ การที่จะให้ ของมีราคาสูงๆเนี่ย จะต้องมีแค่องค์เดียว นะแล้วก็ปั่นกันไปปั่นกันมานะก็ว่ากันไป นั่นเป็นอาชีพเขาเราไม่ว่ากันนะครับ ตอนนี้เราต้องนำข้อมูลจริงๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ ไม่มีกันมานั่ง เอ่ออย่างนู้นอย่างนี้กันนะครับ นะ อ่านะฮะอันนี้ดวงองค์ต่อไปนะครับ อ่าเห็นไหมฮะ อ่านี่ นะ มีฐานสองเส้นบางๆสังกติหู โค้งสั้นนะครับ นะอันนี้ก็คือเหล็กไหลอันนี้ทองคำ อันนี้ก็คืออิฐแดงนะครับ เพราะฉะนั้น พระเนี่ยแท้ไม่แท้เนี่ยนะเดี๋ยวผมให้ดู พระที่สร้างพวกนี้ในท้องตลาดจะไม่มี นี่นะฮะอย่างเงี้ยอันนี้คือดินเจ็ดโป่งแน่นอนนะครับสีเขียว นะฮะผงดิน อันนี้ก็อิฐนะฮะ โทษเทนะฮะไม่ใช่คือเหล็กไหล อิฐแดง นะครับ นะอันนี้เจ็ดโป่งมีอยู่สองก้อนที่เห็นชัดๆนะครับ นี่อันนี้ก็ นู่นข้างบนนี่อีกก้อนหนึ่ง ก็มีไม่ไม่เยอะนะครับ อันนี้ให้ท่านดูมวลสารกันอย่างชัดๆนะครับ นะ ดูองค์นี้ครับ องค์นี้ก็ท้องตลาดไม่มีนะครับ เขาเรียกฐานแซมใหญ่เกศจะเอียงแบบที่พูดเมื่อกี้คลิปแรกมีเอียงซ้ายมีเอียงขวานะครับ มีฐานพิมพ์นี้ ในแม่พิมพ์เขียนว่าฐานแซมใหญ่ นะฮะฐานแซมใหญ่ ผมยืนยันเลยนะครับนะท้องตลาดไม่มีแต่มีพรรคพวกเพื่อนฝูงได้ไปเยอะ นะอันนี้หยกนะครับหยก ใครมาเยี่ยมผมผมก็ให้ไป ให้ไปให้ไปเก็บไว้แล้วก็ขอให้เขาเป็นคนดี ไม่ได้ขออะไรเขาเยอะเลยขอให้เขาเป็นแค่คนดี นะฮะเป็นคนดีในสังคม นะอย่าไปสร้างความเดือดร้อนนะอย่าสร้างสร้างความเดือดร้อน เอาดูพิมพ์ต่อไปนี่พิมพ์นี้เห็นไหมฮะ อันนี้ก็คืออีกพิมพ์หนึ่งสุโขทัยนะครับ เนื้อเนื้ออีกแบบหนึ่งนะครับ นะพิมพ์สุโขทัย นะฮะอันนี้ก็เป็นพิมพ์สุโขทัยเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะท่านจำได้ไหมฮะผมพูดไปแล้วแต่อีกเนื้อหนึ่ง ที่ผมบอกว่าซุ้มมันจะเอียงเข้ามานี้นะครับทะลุซุ้ม ถ้าเป็นของมาตรฐานเลยนี่ฮะตรงนี้จะเป็นหลุมอยู่หลุมหนึ่งนะครับ ไม่รู้หลวงวิจารณ์ท่านทำเพื่ออะไรตรงกลางจะมีร่องบางๆนะ คอเนี่ยบางๆนะครับตรงนี้ก็จะนะ ชายจีวรก็จะบาง นะอันนี้ก็คุณเอก็เขาประมูลข้าวสารตั้งไว้ที่ห้าแสน นะครับ ตั้งไว้ที่ห้าแสน ก็ฟังผมคุยไปเรื่อยๆนะครับ ทุกอย่างก็จะมีคำสอนปนอยู่นะครับ ขอบคุณครับ